สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NNN Channel วันนี้จะมารีวิว สายชาร์จครับผม ของ Marvel Charger Set Micro นะครับผม อันนี้จากที่ผมเดานะ อาจจะเป็นค่ายของ Rizz นะ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับผม นี่ตัวนี้เนี่ยนี่ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่นะนี่ทุกคนจะเห็นเงาผมอย่างนี้นะ ก็ต้อง ดูซิว่ามัน ตัวผมมันหล่อเท่ขนาดไหนนะ ไม่เห็นผมหรอกว่าผมมันเก่งเกิน โอเคนะครับผม อ่า ผมจะมารีวิว นะครับผม ตัวนี้ มี ขายแล้วทั่วประเทศไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่น ซีเอ็ด บิ๊กซีโลตัส แล้วก็นะสำหรับอันนี้ สายชาร์จตัวนี้ เป็นเขียนว่า Marvel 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 อันนี้ผม ก็ไม่รู้ว่ามัน มาจาก Marvel จริงหรือไม่นะครับผม โอเค นะ ตัวนี้ มาดูหน้ากล่องกันเลยครับผม หน้ากล่องก็จะเห็น ตัวนี้เป็นตัวชาร์จเอ้ยเป็นปลั๊กชาร์จนะครับผม เขียนว่า Marvel ตัวนี้เขียนว่า Marvel ตัวนี้ก็เขียนว่า Marvel เหมือนกันนะ ใช่ มันก็ Marvel หมดนั่นแหละ อ่า ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เอาป้ายออกนะ เขียนว่าร้อย เจ็ดสิบเก้าบาท รับประกันหนึ่งปีนะ ตัวนี้เซลล์นะ รับประกันหนึ่งปี ถ้าสมมติว่าคุณซื้อมาจาก ซี เอ็ด แบบผมใช่ ผมไป ซี เอ็ด มา ใช่ ตอนนั้นไปซื้อของกินแล้ว เออ ก็ ซื้อมาด้วยเลยดีกว่านะ ก็ไหนๆก็มีแล้วในแต่ชาร์จผมก็พังเหมือนกัน ก็เลยซื้อมานะ ตัวนี้ถ้ามองดีๆ มันจะเขียนว่าโมเดล เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง น่าจะเป็นโมเดลของมันนั่นแหละ โอเค มาดูข้างหลังกันครับผม ตัวนี้ก็จะมีเขียน โมเดล เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่ก็จะมีแบรนด์ของเขา เดี๋ยวผมโฟกัสให้ เขียนว่า Rizz โอเค ตัวนี้ ก็จะเป็น Rizz Marvel Charger Set Micro อ่า นี่ก็จะเป็น บอกความยาวหนึ่งเซนติเมตร ขนาดแข็งไม่ขาดง่ายปะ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 อันนี้ก็เป็นภาษาไทยข้างบน ตรงล่างจะเป็นภาษาอังกฤษลงมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ลงมาปุ๊บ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 เราก็บอกว่าภาษาเคเบิลบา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  อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น ไอตัวสแกนของเขานะ มาดูข้างล่างกันเลย นี่ตัวข้างล่างเขาก็จะเขียน นี่ มาปุ๊บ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 อะไรเขาก็ว่าไป สำหรับคนที่จะรับประกันของเขาอย่างแรกเลย ให้ เฮ้ย นี่อย่างแรกเลยนะครับ คนที่จะรับประกันให้เขาแบบว่ารับประกันที่เราซื้อมา อ่า อย่างแรกเลย อ่า คนที่เก็บไว้คือ ไอสิ่งที่เขาเรียกว่า ใบเสร็จนะครับผมควรจะเก็บไว้อันดับแรกเลยนะสำหรับคนซื้อแบบที่ว่ามันเขียนว่ารับประกันหนึ่งปีอย่างแรกคือใบเสร็จอันนี้สำหรับคนที่ซื้อพวกของ พวกโทรศัพท์พวกอะไรอย่างเงี้ยต้องเก็บไว้อยู่แล้วที่มันเขียนว่ารับประกันหนึ่งปีตั้งแต่ที่เราซื้อมาอย่างแรกที่เก็บเลยคือใบเสร็จอย่างที่สองคือกล่องครับผมกล่องเหมือนเดิม แล้วก็อย่างที่สาม อย่างที่สามคือของพวกนี้ถ้าสมมติว่ามันพังอย่างเช่นตัวนี้ใช้แล้วมันละลายนะ มันจะมีแบบพวกของปลอมที่แบบใช้แล้วปุ๊บแล้วมันก็จะละลายพอละลายเสร็จปุ๊บ ก็จะเกิดปัญหาแบบว่าเอ้ยมันจะทำยังไงทำยังไงดีเราไปเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ได้นั่นแหละก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเก็บใบเสร็จเอาไว้เพราะว่าเราจะใช้แลก คืนนั่นเอง นะเราจะมาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับผม ท่านนี่ โอเคกลับมาแล้วในเวลาที่ห้าสิบเอ้ยห้าจุดห้านาทีพอดีนะ โอเควิธีแกะของมันอยู่ตรงไหนวะครับ ให้เดาว่าน่าจะเป็นตัวนี้ เออกว่าจะแกะได้ ใช้เวลาเอาซะ พาไปมาหนึ่งนาทีกว่าๆเออแบรนด์เวียนี่แกะยากชิบหายเลย นะ โอเคตัวนี้ก็จะเป็น กระดาษที่เขียนว่า Marvel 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 เลยนะ ถือว่าสวยไหมเออก็สวยดีครับผมมันสวยมาก ไม่อยากจะโม้เลยอันนี้อะไรวะเนี่ย ลงทะเบียนรับประกันเพียงสแกน ตรงนี้นะ ลงทะเบียนรับประกันสินค้าสแกนราย at l i t Thailand เพื่อรับสิทธิ์ ลุ้นสนุกกิจกรรมมากมาย list face facebook dot com list thailand อะไรปะ โอ้ ตัวนี้มีเทปใสด้วย โอเคเราจะแกะมันออก เลยนะ โอเค อันดับแรกเรามาดูตัว ตัวนี้มันก่อนเลยนะครับผม อึ๊บ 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 อ่ะ ตัวนี้ เป็นตัวปลั๊กครับผมตัวปลั๊กตัวนี้ก็จะมีรูเอาไว้จับอย่างนี้โอ้ถือว่าดีใช้ได้ตัวนี้ จากสีทั้งหมดของมันจะเป็นสีดำล้วนนะครับผม ซึ่งไอตัวที่ผมซื้อเนี่ย คือมันจะมีสีดำและสีขาวนะสีขาวก็จะเป็นแบบตัวนี้มันจะลายๆลงมาหน่อยนะ อย่าไปใส่ใจนะว่าทำไมไอตัวนี้มันเป็นแบบจุดๆๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนนี้เป็นตอนคืนซึ่ง ไฟที่ใช้ก็เป็น ไฟบ้านนี่แหละนะ เครื่องโทรศัพท์ผมมันจะเป็นอย่างเงี้ยตอนถ้าถ่ายตอนคืนนะ โอเคอันต่อไปครับผม มาเป็นตัว ตัวปลั๊กเลยนะ ไม่ใช่ตัวปลั๊กเลยตัวไมโคร ยู เอส บี มัน ไทยอะไรผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม ผมไม่อาจทราบได้ว่ามัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเป็นไทยอะไร นะ ผมต้องขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ผมอาจจะไม่รู้ว่ามันจะอะไร นะ ไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายด้วย ผมเป็น ไรเดอร์ที่ผ่านทางมา แปลงร่าง รอเล่นนะ ใช่ อย่าไปไอ้นี่มันเท่าไหร่ เพราะว่า ร้อยกว่าบาทก็ได้แค่นี้แหละ นี่ ตัวนี้ครับผม สายชาร์จตัวนี้ นี่ เป็นตัวนี้เป็นของ Android นะ ตัวนี้ก็จะเป็น นี่ เป็นแบบนี้ นี่ ตัวนี้ก็ผมก็จะมีเขียนว่า Marvel นะ ตัว ยู เอส บี ของมัน โอเค แป๊บนึงขอรูดสายก่อน โอเค ตอนนี้สายงานผมได้โทรอีกตัวผมมาละ ซึ่งตอนนี้ผมนี่หล่อเท่มากนะ ผมขอบอกไปในมันที่นี้เลยนะว่า ใครอยากจะซื้อไปที่เซเว่นได้นะครับผม หรือไม่ก็ไปที่ ซี เอ็ด ไปที่ร้านค้าอะไรก็ได้ที่มันขาย แล้วก็อย่ามาโวยกับผมนะว่า มันโคตรกากแล้วมันใช้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย อย่ามา โวยกับผม ใช้แล้วมันละลาย เพราะว่าผมไม่ใช่ตัวแทนและไม่ใช่ตัวแทนคนจำหน่าย นะครับผม แล้วก็ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า ผมไม่เกี่ยวนะ ผมเป็นคนแค่ ผมแค่คนรีวิวนะ โอเค ต่อไปผมจะ หาตัวทดลองมาทดลองกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวหาก่อน
สวัสดี พวกท่านพวกท่านจำได้ไหม
นี่ Power Bank Nevo ใช่ Power Bank Nevo เลย ตั้งแต่ตอนนั้นเลย ใครอยากจะดูคลิป มีให้ดูนะ ดูเลย ไม่ว่ากัน โอเค ตัวทดลองในวันนี้ของเราคือ Power Bank Nebo นะ เนื่องจาก ตัวที่ผมใช้คือ โทรศัพท์นะ ผมไม่สามารถเอาโทรศัพท์มา ทำการชาร์จให้คุณดูได้ ตัวนี้ เอ้ย ผมไม่ได้มารีวิวนี่ดีกว่า ขอโทษ โอเค ผมจะลองชาร์จดูเลยแล้วกันนะ ตัวนี้ เสียบ เสียบข้างในวะ อือหือ ได้สีพิเศษนี่ ใส่ก่อน ใส่ก่อนโทรศัพท์ผมอีก ใส่ได้ไหมเนี่ย เจอกันตอนผมถ่ายใส่เสร็จนะ โอเค ผมได้ทำการเสียบไปแล้วในมาที่นี้ นะ เราจะมาดูว่ามันชาร์จได้หรือไม่ และวันนี้ผมมี สิ่งที่เขาเรียกว่า ปลั๊กชาร์จนะครับผม ใช่ ตอนนี้มันเต็มไปด้วย ฝุ่นนะ เป็นปลั๊กชาร์จที่สุดยอดที่สุดที่ผมเคยมีมาแล้ว นะ โอเค เราทำการเสียบไปเลยนะ ว่าจะเข้าหรือไม่ เอานับพร้อมกัน เอานะ ผมจะเสียบแล้วนะ เสียบนะ เฮ้ย มันชาร์จได้นะทุกคน มันชาร์จได้ โอ้ มันสุดยอดมากเลยนะครับผม ไม่อยากจะเชื่อเลย ถอดครับผม มีแค่นี้แหละหมดประโยชน์ละ กลับลงไป โอเคนะ ก็ไม่มีละใส่นานเกินไปละ ถอด วัด วัด เสียง ไม่พังใช่ไหม น่าจะไม่ โอเค นะ แต่วันนี้ก็ แต่วันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดดีๆก่อน เดี๋ยวมาเจอตอนผมตัดเสร็จนะ นะ ก็ จบกันไปแล้วกับการรีวิว Rizz Marvel Charger Set Micro นะครับผม ก็เป็นสายชาร์จที่ถือว่า ผมยังไม่ทันลองนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเองนะครับผม แล้วก็ คิดว่าการรีวิวครั้งนี้ แล้วมีคน แล้วคุณอยากจะซื้อก็ซื้อไม่ได้นะครับผม ที่นี่มีขายที่เซเว่น แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ผมพูดไปแล้วในคลิปก็ ฟังเอาเองก็แล้วกันนะครับผมว่ามีที่ไหนบ้าง แต่ผมยกตัวอย่างได้แค่เซเว่นนะครับผม เพราะว่าผมขี้เกียจละ อืมความขี้เกียจมันอยู่ในสายเลือดนะ มนุษย์ทุกคนอาจจะมีความขี้เกียจที่แตกต่างกันนะ ใช่ไหม นี่เห็นผมข้างหลังเนี่ย อ่า อาจจะไม่เห็นผมหรอก เพราะว่าผมเนี่ยมันหล่อเกินไป ภาพก็เลยแบบว่าไม่จับ ไม่สามารถจับ จับตัวผมได้นะ แบบว่า ไม่อยากจะพูดอะไรละนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ บาย